ทุกความปลื้ม ทุกความเลื่อมใส ทุกแรงศรัทธา ล้วนเกิดจากธุดงค์ธรรมชัย เส้นทางพระผู้ปราบมาร มาร่วมกันสร้างประเพณีอันดีงามเพื่อฟื้นฟูศีลธรรมโลก ในโครงการธุดงค์ธรรมชัย เส้นทางพระผู้ปราบมารปีที่สาม ซึ่งมีพุทธบุตรที่ผ่านการฝึกฝนอบรมตนเองมาอย่างตลอดต่อเนื่องทั้งพรรษาจำนวน หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า รูป ธรรมยาตรากว่า สี่ร้อยห้าสิบเก้า กิโลเมตร เพื่อโปรดพุทธศาสนิกชนตลอดเส้นทางของครูผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย พระมงคลเทพมุนี สด จันทสโร พระผู้ปราบมาร ระหว่างวันที่ สอง ถึงวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่โทรศัพท์ ศูนย์ สอง แปด สาม หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ มาร่วมเป็นหนึ่งในบุคคลประวัติศาสตร์ ที่คุณจะปลื้มไม่รู้จบ ในธุดงค์ธรรมชัย เส้นทางพระผู้ปราบมารปีที่สาม